โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยทาง Pet Simulator 99 นะมีการอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับทุกคนวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับและทางร้านนะครับน้องๆมีบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits ราคาสุดคุ้มแค่เริ่มต้น10 บาทเท่านั้นครับน้องๆโดยที่รอบนี้นะครับน้องๆเป็นอัปเดตครั้งที่1กันนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อัปเดตไปเมื่อวันที่10กันนั่นเองนะวันนี้วันที่11อ่ะทุกคนโอ้โหสิ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆไม่จะเป็น area ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ย8 area กันนั่นเองแล้วมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาใหม่มากถึง31ตัวมีไข่เข้ามาใหม่เนี่ยทั้งหมด8ฟองด้วยกันแล้วก็มี2 new rank นะครับทุกคนแล้วก็มี4การอัปเดตกันนั่นเองแล้วก็มี5 shiny นะครับน้องๆโอ้โหแล้วมี Garden Mini Game ทุกคนแล้วก็มี Garden Machine อะไรประมาณนี้คือแบบว่าโอ้โหการอัปเดตรอบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะโอเคทุกคนทำการกดอัปเดตไปนะฮะดูดิทุกคนว่าสำหรับสนามใหม่ของเรานะครับน้องๆมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่กันนั่นเองนะไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอ้โหไปดีกว่าครับน้องๆหมูไปเลยทุกคนโอเค รู้สึกว่าด่านถัดไปอยู่ด้านหน้านู้นนะฮะทุกคนโอ้ย 4,500 ทุกคนโอ้โหเรามีเป็น3เส้นนะทุกคนนะเรามีเป็น3เส้นรู้สึกว่าพี่เนี่ยน่าจะสามารถทำการไปได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะคนเฮ้ยน่าจะไม่ยาวว่ะทุกคน เฮ้ยยาวเปล่าอุ้ยไม่ยาวทุกคนโอ้โหโอเคโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะทำการตั้งปักหมุดไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับน้องๆเอ้ยมันต้องมีตัวช่วยน้องชายตัวช่วยเอาเป็นดูดละกันทุกคนแล้วก็เรื่องของหนังสือนะครับน้องๆโอเคเราทำการปลดล็อกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราทำการถอนออกก่อนละกันนะครับน้องๆเพราะตอนนี้เนี่ยเราใช้อะไรแบบเยอะมากๆเลยนะเอาเป็น coin 2ตัวเลยทุกคนแล้วก็มีในส่วนของ damage เนี่ยสักประมาณ1ตัวละกัน lucky ถอนออกครับน้องๆแล้วก็เป็นเจ้าตัวดามอไปนะฮะโอเคพี่คิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะโดนดูดได้แบบดีมากๆเลยนะฮะรวมไปถึงนะครับน้องๆเราจะทำการใช้ boost ไปแล้วกันนะฮะ boost เรามีเยอะนะทุกคนเอาเป็น coin ระดับ4แล้วก็เจ้าตัว damage ระดับ4ไปนะฮะเอาแบบเหนาะๆก่อนละกันนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนเพชร damage ว่ะทุกคนโอ้โหซื้อสิครับน้องชายรออะไร อันนี้คืออะไรนะอัปเกรดผลไม้ว่ะทุกคนโอ้ เราสามารถทำการอัปเกรดเป็นตัว rainbow ได้นะทุกคนแต่ว่าใช้เพชรเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะปล่อยไว้ก่อนละกันทุกคนตอนนี้เนี่ยผมขอทำการฟาร์มเงินแบบ easy easy ก่อนละกันนะครับน้องๆแล้วถ้าเกิดอันนี้ล่ะทุกคนโอ้มี rare ว่ะทุกคนมีตู้หนังสือ rare ครับน้องๆเอาจริงๆเลยเนี่ยพี่คิดว่ามันก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะคนและแน่นอนครับน้องๆก่อนที่น้องเนี่ยจะไปที่ area 51 ได้นะครับพี่คิดว่าน้องเนี่ยต้องทำการ rebirth ครั้งที่2ก่อนกันนั่นเองและพี่เนี่ยก็ทำการ rebirth ไปเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะเฮ้ยมันเงินมันไม่จุใจเว้ยเฮ้ยทุกคนโอ้โหทำไมมันน้อยแท้ในรูปแบบนี้นะทุกคนโอเคทำการส่ง TNT เข้าไป <laughs> Easy ทุกคนโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยทุกคนโอ้โห2เหรียญทุกคน easy จัดอะผมบอกให้ทุกคนยังไงเราก็ถึงอยู่แล้วอย่างแน่นอนเลยนะฮะถึงว่ะ แล้วก็ทำการปลดล็อกไปนะฮะเยี่ยมปลดล็อกเรียบร้อยแต่ว่าเราไม่สามารถไป area นั้นได้นะครับน้องๆว่า area นี่มันกำลังดูดอยู่กันนั่นเองนะครับทุกคนโอเคดูซิอันนี้คืออะไรทุกคนอันนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นโอ้ย top damage ว่ะทุกคนใช่ไหม top หรือว่า tap ก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยทำการกดซื้อไปก่อนแล้วกันนะฮะซึ่ง area ถัดไปเนี่ยก็ใช้มากถึง15เหรียญเลยนั่นเองนะดูทรงแล้วพี่คิดว่าเราอาจจะต้องทำการซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับน้องๆ หลังจากที่เรานะครับน้องๆได้ทำการยืน AFK ไปตอนนี้นะคนเรามาถึงด่านที่ 58 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าหลังที่เราทำการปลดล็อกไปแล้วเนี่ยแต่ละด่านเนี่ยมีด่านอะไรเข้ามากันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยครับทุกคนให้เราเนี่ยทำการ teleport นะครับทุกคนไปที่ด่านประมาณ 50 แล้วกันนะฮะน่าจะใช่นะทุกคนใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่ที่ด่าน 50 หรือเปล่าพี่ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะเอ้ยใช่จริงๆด้วยครับน้องๆโดยที่ด่าน 51 ของเรานะครับน้องๆมันจะอยู่ภายในปราสาทกันนั่นเองซึ่งอันที่ 51 นะครับน้องๆมันจะเป็นหนังสือแรกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต้องใช้เพชรเนี่ยซื้อมากกว่า 5,000 เพชรกันนั่นเองนะน่าสนใจนะซื้อไปก่อนละกันทุกคนเฮ้ยได้อะไรเนี่ยทุกคนโอ้ damage ระดับ 3 ทุกคนซึ่งอันนี้นะทุกคนจะเป็นจุดขุดนะทุกคนของ area ที่ 51 กันนั่นเองพอ 52 ครับน้องๆมันจะเป็นการอัปเกรดผลไม้ครับน้องๆซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการยัดมันเข้าไปเพื่อทำการอัปเกรดได้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทุกคนแต่ว่าเราต้องใช้เพชรมากถึง 1,200 เพชรเลยนั่นเองอันนี้น่ะเราเลยไม่ได้ทำการอัปเกรดไปนะฮะพอด่านถัดมาครับน้องๆอันนี้ก็โล่งนะทุกคนแต่ว่าด่านนี้ครับทุกคนโอ้โหน่าสนใจสุดๆเลยนะฮะนั่นคือด่านที่ 54 กันนั่นเองโดยที่ด่าน 54 นี้นะครับน้องๆมันจะเป็น garden นะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการซื้อของตรงนี้ได้รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าตัว coin plant seed นะครับทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ทำการลองซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการลองใช้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เป็นด่าน 54 พอมาเป็นด่าน 55 ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนพอเป็นด่าน 56 นะครับน้องๆเขาเป็นการพูดถึงเจ้าตัว clan นะฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการสร้าง clan ได้แต่ว่าจะต้องใช้ 300 Robux เลยนั่นเองนะตามจริงทุกคนรอบแรกเราคิดว่าเราจะทำการสร้าง clan นะฮะก็ถือว่าที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยทำการสร้าง clan และเกิดเราทำการสร้าง clan เนี่ยน้องจะเข้า clan ของเราหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้นะครับน้องๆเป็น clan ที่ถูกสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอ้โห แล้วเกิดเราทำการสร้างไปนี่เราจะทำการยัดอะไรเข้าไปกันดีนะฮะแล้วก็มีการเชิญนะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครเชิญพี่วิกกันนั่นเองนะฮะเพราะด่านถัดมาครับน้องๆอันนี้ก็จะมีในเรื่องที่ตัวป้าย clan ไปนะคนแล้วก็ด่านสุดท้ายนั่นคือด่านที่ 58 กันนั่นเองซึ่งด่าน 58 ของเรานะครับน้องๆก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะนี่ถือว่าเป็นหลักๆเลยนะครับน้องที่ถูกอัปเดตเข้ามานะคนส่วนด่านถัดไปครับน้องๆจะทำการ coming soon ไปนะคนใช้เวลาประมาณ 4 วันกับอีก 14 ชั่วโมงกันนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูสัตว์ใหม่กันดีกว่าครับน้องๆว่าสัตว์ใหม่เนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนกันเองซึ่งตู้สัตว์ใหม่นะครับน้องๆเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยคนว่าตู้สัตว์ใหม่นี้นะครับน้องๆเราเนี่ยสามารถทำการเปิดได้รับเจ้าตัวสัตว์ยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่อ่ะทุกคนโอ้โหเป็นราชินีเลยทุกคนแต่ว่าตู้ใหม่เนี่ยทุกคนใช้ emerald เนี่ยมากถึง 2 เหรียญเลยนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีมากถึง 19,000 emerald เลยนะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นที่เยอะมากๆเลยนั่นเองทุกคนซึ่งภายในตู้นี้นะครับน้องๆจะมีสัตว์ธรรมดานะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ3ตัวด้วยกันทุกคนแล้วก็น่าจะมีเจ้าตัว exclusive หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับน้องๆแล้วก็มีสัตว์ยักษ์อีก1ตัวกันนั่นเองแน่นอนครับน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่น้ำยาถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการถอนน้ำยาออกใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการใส่เจ้าตัว lucky เข้าไปซึ่งหนังสือ lucky เนี่ยพี่คิดว่าเราจะต้องทำการซื้อรอบนอกนะครับน้องๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ในรูปแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าเป็นอะไรที่ noob มากๆเลยนั่นเองทุกคนถ้าเกิดเรายัดเข้าไปปุ๊บตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 90% ทุกคนจากรอบแรกเนี่ย 95% กันนั่นเองนะทุกคนโอเคเปิด auto สักหน่อยแล้วกันทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีในสิ่งที่ตัว rank ระดับ8นะครับน้องๆที่เราจะต้องทำในการเปิดไข่มากถึง250 ฟองกันนั่นเองนะฮะเปิดไปไอ้หนูโอ้โห ได้อะไรวะเนี่ยทุกคน ได้แต่ของ noob ๆอ่ะทุกคนโอ้โห ไม่มีอะไรที่มัน easy easy มากกว่านี้เลยแหละครับน้องชายเอาเป็นว่าเราจะทำการเปิดให้ครบประมาณ250 ฟองแล้วกันนะครับน้องหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ทำมันเนี่ยเป็นตัวทองกันนั่นเองเพราะตอนนี้นะครับน้องๆเราต้องทำเป็นตัวทองด้วยแล้วก็ต้องทำการเปิดไข่ด้วยนะฮะอะไรมันจะยุ่งยากขนาดนั้นนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็ทำการเปลี่ยนหนังสือเป็นหนังสือเดิมไปนะฮะซึ่งหนังสือเดิมนี่ก็ถือว่าเป็นที่ noob มากๆเลยนะแน่นอนครับน้องๆว่าเราเนี่ยควรที่จะทำการซื้อหนังสือรอบนอกเพิ่มกันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นครับทุกคนเราก็ทำการ teleport ไปที่ด่าน10เลยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำเป็นตัวทองนะฮะว่าเราต้องทำเป็นตัวทองเนี่ยมากถึง150ตัวเลยนั่นเองนะฮะได้อยู่มั้งทุกคนดูจากทรงแล้วนะฮะทุกคนไหนดูซิอันนี้ได้มา5ตัวอุ้ย damage 90,000 เลยทุกคนแต่ว่านี้เนี่ยทำเป็นแค่ตัวทองเท่านั้นนะครับน้องๆยังไม่ได้ทำเป็นเจ้าตัว rainbow กันนั่นเองอันนี้เป็น44ตัวทุกคนยัดเข้าไปนะฮะ easy หลังจากนั้นก็ให้ warp ไปที่ด่าน31เรานี่ warp บ่อยมากๆเลยนะครับน้องๆทำให้เราเนี่ยจำตัวเลขได้แบบแม่นยำมากๆเลยนะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนไอคอนเราก็ยังจำได้อยู่นะครับน้องๆแล้วก็ทำการยัดไป44ตัวนะฮะ 98,000 เลยเหรอทุกคนโอ้โหแต่ว่า exit ออกไปมากกว่า312ล้านตัวกันนั่นเองทุกคนไอตัว 90,000 นี่พี่คิดว่าเราน่าจะได้เป็นแสนอย่างแน่นอนเลยนะฮะแค่นี้ก็โอเคอยู่ทุกคนระหว่างนี้เนี่ยพี่คิดว่าเราจะต้องทำการกลับไปฟาร์มแบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆเพราะตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าเหรียญเราน่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่เลยและนี่คนคือการอัปเดตล่าสุดนะครับน้องๆสำหรับตัว Pet Simulator 99 กันนั่นเองถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืม แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิกด้วย บ๊ายบา
Out of my mind, but my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.